สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมูป่านะครับ อยู่บ้านหนองกุงใหญ่ครับ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นหมูป่าของพ่อใหญ่หำนะครับ ตอนนี้มีลูกหลายโตแล้วก็ขยายคอกออกมาพร้อมพี่น้องนะ ขยายคอกพร้อม แต่ก่อนมีแต่คอกทางในเนาะนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะ ไปเบิ่งหมูนำกันครับพี่น้อง ไปเลยครับ อ่ะ นี่มาฮอดแล้วพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันครับผม โอ้ ได้ลูกแล้วครับผมพี่น้อง ได้ลูกอยู่สามตัวนะ นี่ครับ เพิ่นขังเอาไว้นำกันเลย ตัวผู้ตัวแม่ นี่ตัวผู้ครับเนี่ย ตัวผู้หน้ายาวดีครับผมพี่น้อง ลูกหมู หมูเลือดผสมครับพี่น้องครับ มีลูกหมูน้อยอยู่สามตัวนะครับ อันนี้ขายครับผม เพิ่นจะขายนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจอยากจะได้หมูป่าไปเลี้ยงนะครับ โทรสอบถามได้ครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ นี่ครับ ลูกหมูครับผม มีอยู่สามตัว ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ละ เบิ่งทรงประมาณอาทิตย์กว่าๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแล้ว โอ้ย ลูกหมูหลายครับผมพี่น้องนะ ลูกหมูหลาย คิดว่าปีใหม่นี่ก็น่าจะขายได้นะครับพี่น้อง ปีใหม่ สำหรับพี่น้องเพิ่นซื้อไปหันนะครับ ใส่ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมูป่าครับผม หมูป่าเลือดผสม โอ้ เพิ่นขยายคอก เพิ่นขยายคอกออกตัวนี้ครับ ตอนมาทีแรกมีอยู่แค่นี้เนาะ บัดนี้ก็เริ่มขยายออกไปนะครับ ลูกหมูของเพิ่นงามอยู่พี่น้องนะ ไผอยากได้ก็โทรสอบถามได้ครับผม สำหรับคอกฟาร์มนี้ก็ลูกหมูงามนะครับผมพี่น้องนะ มีแม่ มีหนึ่ง สอง ทางพุ้นก็มีอันลูกหมูด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน อ่ะ นับเบิ่งก่อนมีจักโตเนาะนี่ นี่ครับ เพิ่นว่าเข้ามาถ่ายให้แหน่นะครับ เพิ่นอยากขายเนาะพี่น้องเนาะ นะ นี่เด้ครับ สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ เอาไปเลี้ยงครับผมพี่น้อง เพาะพันธุ์ขยายสายเลือดหมูป่าเนาะ หมูป่าเลือดผสมครับผม นี่เด้ โอ้ เบิ่งจังใดเนาะ นี่เด้ครับ โอ้ แดด แดด แดดส่องพี่น้อง กะเลี้ยงง่ายนะครับผม ช่วงนี้นะครับ ราคาหมูกะยังคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้ขยับนะครับ แต่กะปีใหม่กะออเดอร์ก็น่าจะดีนะครับ ก็คือพ่อค้าตอนนี้เริ่มขยับแล้วนะครับผม เริ่มมีการแล่นหาซื้อลูกหมูแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะพี่น้อง อดเอาครับผม ห้ำกะแพง สู้ๆ ครับ นะครับ ฝากขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาติดตามช่องอ้ายรวย channel นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำๆ รวยๆ สุขคนนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย พ่อพันธุ์เขาผลัดขนครับผมนี่ ผลัดขน ขนหล่นนะครับ น่าจะผลัดขนนะครับ เริ่มเปลี่ยนขนใหม่นะครับ เอาไปเบิ่งลูกหมูนำกันพี่น้องนะ โอ้ บรรยากาศเลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นาครับผมพี่น้อง นี่เด้ลูกหมูนี่ อันนี้ประมาณจักเดือนแล้วนี่ ประมาณเดือนกว่านะมั้ง ประมาณเดือนนี้นะครับผม ลูกหมู เตรียมขุนไว้ ขุนเอาไว้ใส่ปีใหม่นะครับ เห็นเพิ่นซื้อหัวอาหารมาขุนไว้ใส่ปีใหม่เด้นี่ ลูกหมูนะครับ โอ้โห เขาเลี้ยงไว้ เลี้ยงแบบ เลี้ยงมีความสุขนะครับพี่น้อง เลี้ยงเอาไว้เบิ่งแหน่ บางคนก็เลี้ยงขายเนาะ เพราะว่ามันก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ ผู้ใดมีพื้นที่กว้างๆ นะครับ อยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงสบายครับผม ปล่อยเลยก็ได้นะครับ นี่ มาเบิ่งอีก มีบ่ล่ะทางนี้ โอ้ นี่น่าจะแม่น น่าจะเป็นแม่ของเด็กน้อยซุมนี้ล่ะ นี่ แม่ท้องจักโตนะครับ มีโตแม่หนึ่ง สอง สาม คอกนั้นออกแล้วนะครับ นี่แหละครับผม โอเคครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้ามาพาพี่น้องมาเบิ่งลูกหมูแม่หมูนะครับผม นะครับ หมูป่าเพิ่นอยากขายก็เลยเข้ามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเจ้าของหมูได้นะครับผม นี่ โอ้ ได้เวลานอนเขี้ยวออกแล้วนี่ตัวนี้นะ ประมาณเดือนกว่าๆ จะ 2 เดือนได้บ่เนาะ รุ่นใหญ่ครับนี่ รุ่นพอดีหันนะครับ นี่เด้ พันธุ์หมูป่า โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงเนาะ หม่องเลี้ยง